สวัสดีครับเจ้าหน้าที่ทุกท่าน วันนี้ผมก็จะมาสอนการใช้งานโปรแกรม cumulate เพื่อบันทึกผู้ป่วยกรณีส่งไปทำ HI หรือ CI นะครับ อันดับแรกก็คือเปิดโปรแกรม cumulate ขึ้นมานะครับ ซึ่งโปรแกรม cumulate ก็จะมีอยู่แทบทุกเครื่องในโรงพยาบาลพลวิสัยนะครับ ก็เปิดขึ้นมา รอสักพักหนึ่งนะครับ Username ก็ ใช้ อันเดียวกันกับเข้าพอร์ต XP ครับ แล้วก็กดตกลง ก็จะมาอยู่หน้านี้นะครับ ในหน้านี้ก็ตอนนี้เราจะใช้แค่ปุ่มเดียวคือปุ่มบันทึก HI CI นะครับ ปุ่มอื่นๆก็คงจะรู้บ้างแล้วล่ะนะครับ เข้าปุ่มนี้นะครับ คลิกเข้าไป ในหน้าจอนี้นะครับ เราสามารถที่จะดู รายละเอียดข้อมูลอื่นๆได้ อย่างเช่นว่าวัดหลวงนะครับ มีผู้ป่วยที่ส่งไป HI กี่คนนะครับเนี่ย จำนวน 5 นะครับ ก็จะบอก หรือว่าปากสวยมีกี่คน หนองกุ้งใต้มีกี่คนอย่างนี้นะครับ ที่เป็นสีเขียวนี่ก็คือ เป็นสีเขียวก็คือใกล้ครบกำหนดวันแล้วนะครับ อันนี้เหลืออีก 2 วัน อันนี้เหลืออีก 1 วันที่จะครบกำหนดกักตัวนะครับ แต่ถ้าเป็นสีขาวธรรมดาก็คือยังเหลืออีกหลายวัน โปรแกรมกำหนดไว้น้อยกว่า 3 วันนะครับ ถ้า 3 วันยังไม่เขียวนะครับ 3 วันยัง แต่ถ้าเป็น 2 วันนะมันถึงจะเริ่มเป็นสีเขียวขึ้นมา แต่ถ้าเกิดจะดู อย่างเช่นปากสวยนะครับ ถ้าจะดูหมดนะครับ กดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ก็จะทำให้เห็นผู้ป่วยที่เคย Home isolate แล้วก็ discharge กลับบ้านไปแล้วนะครับ DC จะเป็น yes นะครับ อันนี้ก็คือ เคยส่งตัวมาแล้วก็ discharge กลับไปแล้ว แต่อันนี้ก็เฉพาะคนที่ยังเหลืออยู่ ไม่มีนะครับ ทีนี้ ในแต่ละคนเนี่ยนะครับ อย่างเช่นในโรงพยาบาลวัดหลวงเนี่ย ในแต่ละคนเราอยากจะดูข้อมูล เชิงลึกข้างในนะครับเราก็ไปดับเบิลคลิกที่คนคนนั้นนะครับ เอา มนทิลาใจซื่อนะครับ ก็ ดับเบิลคลิก เข้าไป ปุ๊บนะครับก็จะเห็นรายละเอียดในการบันทึกข้อมูลประจำวันของแต่ละคนแต่ละคนนะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 20นี่บันทึกมา 6-7 วันแล้วนะครับ ก็ข้อมูลประมาณนี้เพื่อให้หมอเอาไปวิเคราะห์ในการ ดำเนินการการรักษานะครับ เดี๋ยวกลับมาหน้าแรกก่อนนะครับ หน้านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะพิมพ์รายงานนะครับเราก็กดที่ปุ่มนี้ได้ครับ พิมพ์ แล้วก็ใส่ช่วงวันที่นะครับอย่างเช่นตั้งแต่1มาเลย ตั้งแต่1เดือน8นะครับจนถึงปัจจุบัน รพ.สต.วัดหลวงนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือรายชื่อผู้ป่วยที่ถูกส่งตัวอยู่ในช่วงวันที่กำหนด ตรงนี้ก็คือรายชื่อผู้ป่วยที่จำหน่าย ในช่วงวันที่กำหนดนะครับ ของรพ.สต.วัดหลวง คลิกตรงนี้เข้าไปดูครับ ก็จะแสดงชื่อ นะครับ <coughs> หนึ่งคน คนที่ราใจซื่อ เอาวันที่12เดือน8เพิ่มสักหน่อย เพิ่มสักเอาถึง17เลยนะครับถึงปัจจุบัน คลิกเข้าไป ถึงจะเจอ5คนนะครับถึงจะเจอ5คน เพราะวันที่2ตัวมันมี5แล้วก็17 17 17ถ้ากำหนดช่วงวันที่ไม่ถึงมันก็จะไม่แสดงนะครับส่วนตัวนี้ผู้ป่วยที่จำหน่าย ดูมันจะไม่มีนะครับไม่มี แต่ถ้าเป็นปากสวยนี่จะมีคนหนึ่ง ลองดู ชึบ จำหน่าย เอา ปากสวย ปากสวย มันต้องมีคนหนึ่งสิ น่าจะเป็นช่วงวันที่ไม่ได้ อันนี้มี นะครับ ดูสิ อ๋อ22 23เดือน4โอ้ถอยไปไกลเลยครับ วันที่2ตัววันที่ชาร์จ โอเค น่าจะเป็นวันที่ที่ชาร์จไม่ได้อยู่ในช่วงที่กำหนดนะครับมันก็เลยไม่ขึ้นมา ดูเรื่องอื่นต่อนะครับเสียเวลา ทีนี้นะครับเข้าไปดูรายคนนะครับ tiwtawuch ก็คลิกเข้าไป ตรงนี้เราสามารถที่จะพิมพ์ได้นะครับพิมพ์นะครับ ก็จะเป็นรายงานออกมาเป็นกระดาษแบบนี้นะครับนี่ เป็นกระดาษออกมาแบบนี้นะครับพิมพ์ เก็บไว้ก็ได้ หรือกรณีที่เรารักษาเสร็จแล้วผู้ป่วย กลับบ้านหรือว่ากลับมาที่โรงพยาบาลนะครับก็จะมีการจำหน่าย ปุ่มนี้นะครับ ก็จำหน่ายก็เลือกเอาว่าจำหน่ายวันไหนแล้วก็สถานะการจำหน่ายก็จะมีครบกักตัว refer หรือเสียชีวิต แล้วก็มีโน้ตสั้นๆอะไรก็ได้พิมพ์ลงไปแล้วก็กดยืนยันจำหน่าย ผู้ป่วยก็จะถูกจำหน่ายออกจากโปรแกรมไป แต่ถ้าเกิดจะบันทึกเพิ่มนะครับอย่างเช่นไว้วันที่5นะครับ วันที่5เราก็กดตรงนี้นะครับวันที่5เช้านะครับ กดตรงนี้ รอแป๊บนึง ข้อมูลมาแล้วครับก็วันที่เราบันทึกอย่างเช่นวันนี้วันที่17แล้วก็วันที่5นะครับ วันที่5แล้วก็เวลาเช้า เราก็ติ๊กว่ามีไข้มีไอไหมเจ็บคอไหมมีน้ำมูกไหม อ่อนเพลียไหมแล้วก็ใส่ ความอุณหภูมินะครับชีพจร ตรงนี้อัตราการหายใจ ออกซิเจนปลายนิ้ว ถ้าเป็นสีแดงก็คือมันไม่อยู่ในช่วงนะครับ ไม่อยู่ในช่วง 70ก็ไม่ใช่80ไม่ใช่ อะไรเอาต่ำๆ20อ่ะ แดงหมดเลย อย่างองศานะครับ37องศาก็อยู่ในช่วงก็จะเป็นสีดำนะครับแต่เป็นถ้าเกิดว่า40ครับก็จะเป็นสีแดงนะครับ เป็นสีแดงแล้วก็ถ้าเกิดต่ำมากๆอย่าง20ก็จะเป็นสีแดง แต่ถ้าอยู่ในช่วงอยู่ก็สีดำไป ออกซิเจนค่าอะไรบ้าง ค่าอะไรไม่รู้ เอาเดาๆไปอย่างเช่นว่าเอาเป็นออกซิเจนเอาสักน้อยๆแล้วกัน 30% แล้วก็อาการเท่าเดิมนะครับอาการเท่าเดิมแล้วก็อันนี้ก็แพทย์บันทึกไป refer ไปไหนไหมไม่ไปไหนก็อยู่นี่ก็บันทึกได้เลยครับ ปุ๊บ เรียบร้อย ก็จะมีข้อมูล เป็นประวัติไว้นะครับ ก็ จะเห็นว่ามีลายดังนะครับเนื่องจากว่า ค่าอุณหภูมิ ไม่ใช่สิค่า ออกซิเจนปลายนิ้วมันต่ำเกินไปมันก็จะมีการแจ้งเตือน แต่ทางกลุ่มลาย เรียบร้อยครับ กรณีส่งคนป่วยคนใหม่นะครับ เราก็จะใช้เมนูข้างบนคนนี้นะครับ อย่างเช่นเอาใครดี HN 100 นี้ก็ได้ครับ HN 100นายสิทธิชัยแสนโคตร ข้อมูลตามนี้วันที่ครบกักตัวเราต้องระบุลงไปว่า เขาจะครบกำหนดวันไหนอย่างเช่นว่าสิ้นเดือนพอดี ส่งไป CI ที่ ชุมช้างนะครับ วันที่ส่งก็วันนี้กดส่ง ปุ๊บ แค่นั้นครับเรียบร้อย พร้อมกับมีลายดังด้วยเตือนว่ามีการส่งผู้ป่วยคนใหม่นะครับที่โรงพยาบาลชุมช้างก็จะมีคนนั้นนะครับสุชัยแสนโคตร ก็สามารถ ดับเบิลคลิกเพื่อเข้าไป บันทึกข้อมูลเพิ่มเติมได้ หลังจากเสร็จก็จำหน่าย ประมาณนี้ โปรแกรมก็มีอยู่แค่นี้เอง แค่ส่งตัวแล้วก็บันทึกแล้วก็จำหน่าย ครับ เรียบร้อย ปิดนะครับขอบคุณมากครับเสร็จแล้ว